สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่เราสองเบอร์นะครับ วันนี้นะเราก็จะมาพูดถึงหูฟังนะครับ in-ear ตัวหนึ่งนะครับ เป็นของ fiio นั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นรุ่นอัปเกรดจากรุ่นเดิมนะครับ ใครเคยได้รู้จักหรือได้ใช้มาแล้วกับ FH ห้า นะครับ วันนี้เราก็มาจากตัวที่อัปเกรดเข้ามาอีกนะครับ นี่คือ FH ห้า เอส นั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นหูฟัง สี่ driver นะครับ มาด้วยกัน สอง Dynamic และ สอง บี เอ นั่นเองครับ บอกได้เลยว่าคุณภาพเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่ตัว body ภายนอกแล้วนะครับ ค่อนข้างจะทำมาดูแข็งแรงเลยนะครับ และค่อนข้างจะสวยงามมากๆเลยด้วยนะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับจะต่างจาก FH ห้า นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้จะเอา Driver Dynamic นะครับมาคุมเรื่องของย่านเสียงต่ำแล้วก็ช่วยในด้านเสียงกลางนะครับ ซึ่งมันจะแทน บี เอ ที่เคยใช้ใน FH ห้า นะครับ ซึ่งตัว Dynamic เนี่ยมีขนาดสิบสองมิลลิเมตรนะครับ ส่วนย่านกลางนะครับที่ใช้เนี่ยก็จะอยู่ที่ หกมิลลิเมตร ส่วนย่านสูงนะครับก็จะใช้เป็นแบบต่อท่อตรงเข้ามาที่ส่วนของตัวท่อนำเสียงเลยนะครับนะครับ เสียงที่ได้ก็จะแตกต่างออกไปจากตัว FH ห้า แน่นอนนะครับ ซึ่งตัวนี้จริงๆแล้วก็คือเขาผ่านการปรับแต่งจูนเสียงมาแล้วนะครับ แต่ว่ามีความพิเศษกว่านั้นก็คือเราสามารถที่จะปรับแต่งมันได้อีกนะครับ โดยที่มันจะมีสวิตช์ให้เราสามตัวนะครับอ่ะอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่สวิตช์สามตัวนี้นะครับซึ่งสวิตช์สามตัวนี้เป็นเสียงเบส เสียงกลาง แล้วก็เสียงแหลมนั่นเองครับ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับค่าได้นะครับ อันนี้เปิดกลางอยู่เห็นไหมฮะ ฉะนั้นไม่ว่าคนต้องการฟังเสียงแบบไหนก็สามารถถูกใจเจ้าตัวนี้ได้ง่ายๆแน่นอนครับนะครับ ได้ตามแบบที่ชอบเลย ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับออกแบบมาเป็น semi open นะครับ ฉะนั้นมันจะมีช่องช่วยในการระบายนะครับ แรงดันของหูฟังนั่นเองครับ body นะครับทำจากอลูมิเนียมดูดีใช้ได้เลยนะฮะ แจ็คนะครับ หัวแจ็คเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ แต่ว่าความพิเศษของมันก็คือสามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้นั่นเองครับ ซึ่งวิธีการถอดเปลี่ยนนะครับ รวมไปถึงการปรับเซตค่าเสียงเนี่ยนะครับ เราก็จะมีคลิปแยกให้ สายนะครับสามารถถอดอัปเกรดได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นขั้ว เอ็ม เอ็ม ซี เอ็กซ์ นั่นเองตัวนี้นะครับมาพร้อมกับสายนะครับถักสี่เส้นนะครับจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ แกนนะครับ ซึ่งเป็นแบบ lead type สอง ซึ่งสายตัวนี้ก็เป็นทองแดงชุบเงินนะครับ ตัวนี้ได้รับการรับรอง Hi-Res ด้วยนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพเลย พอได้ลองฟังไปแล้วนะบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ให้คุณภาพเสียงที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือเวลาผมฟังเนี่ยนะครับ ส่วนตัวผมเป็นคนชอบเสียงเบสนะครับ เสียงที่ได้รายละเอียดค่อนข้างครบนะครับ เจ้าตัวนี้เราเปิดเร่งกลางขึ้นมา นะครับฉะนั้นเสียงที่ออกมาเนี่ยผมว่าพอดีมากๆเลยใครหลายๆคนที่ชอบเสียงเบสแล้วก็อยากได้รายละเอียดอย่างอื่นด้วยดันเสียงกลางขึ้นมาดูคุณอาจจะชอบมากขึ้นนะครับเสียงดนตรีที่หนักแน่นนะครับเบสไม่บวมเบสเนี่ยให้มาเป็นเม็ดเลยเสียงที่ได้เนี่ยมันละเอียดจริงๆรวมถึงรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเล็กเสียงน้อยเนี่ยค่อนข้างออกมาชัดเจนมากครับใครก็ตามที่หาหูฟังดีๆสักตัวเนี่ยนะครับเจ้าตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งได้เลยนะครับ เอฟ เอช ห้า เอส นะครับสนนราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอย่างที่บอกไปแล้วนะครับมันเปลี่ยนหัวแจ็คได้นะครับฉะนั้นมันก็ยังมีอุปกรณ์เสริมเข้ามาก็คือหัวแจ็คนะครับซึ่งให้มาเป็น นี่ครับมีทั้ง สองจุดห้า และ สี่จุดสี่ นั่นเองครับรวมไปถึงสิ่งที่ให้มานะครับก็มีแปรง ที่ใช้ทำความสะอาดรวมไปถึงใช้ปรับจูน เสียงด้วยนะครับแล้วก็ตัวถอดสาย เอ เอฟ ซี เอ็กซ์ ครับอันนี้ใครไม่รู้วิธีใช้ดูได้ใน How to เช่นกันนะฮะทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับครับมาพร้อมกับกระเป๋าหนังสุดเท่นะครับจาก fiio นะครับ ซึ่งสวยจริงๆนะฮะทำสวยมาก ผมยังอยากได้กระเป๋าแยกเลย <laughs> นี่นะครับซึ่งเป็นกระเป๋าแม่เหล็กนะครับ และนี่คือเจ้า fiio นะครับ เอฟ เอช ห้า เอส นะครับใครที่สนใจหรืออยากลองฟังยังไงก็มาทดสอบดูได้ที่ Soundproof Brothers เลยนะครับหรือใครสนใจสั่งซื้อก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่เราทิ้งไว้ให้ครับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดสินค้าใหม่ๆจากเรานะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ